เมื่อกี้เห็นคุณยายเล่นอยู่เมื่อกี้นี้
อ่า ต้องให้เหมือนต้องใส่ชุดที่นี่ด้วย
อายุเท่าไหร่สวัสดีครับเที่ยวไหนก็ได้พามาที่ กะเหรี่ยงคอยาวบ้านห้วยเสือเฒ่านะครับ ไปดูกัน เขาเป็นไงครับผมไป โอ้มีร้านค้าขายของนะครับผมระวังลื่นนะลื่นนะ
อุดหนุนชวนชาวบ้าน ท่องเที่ยวไปตาม สายลมหมอกน้ำตก ธรรมชาติสวยงามคุ้มเขากับแสงจันทร์ ดวงดาวในฟ้า ไปดินไม่ไกล ได้พบธรรมชาติในใจแสงเดินตามทางนี้
เห็นไหมห้องน้ำเข้าก่อนนะ
ปล่อยใจให้หาย ชีวิตที่เข้าใจ
นึกถึงแม่เลย
อืม
อยู่กับธรรมชาติ
แม่ไหมอ่ะ
สัมผัสโดยตรง หมอกน้ำตกสวยใจผู้กันสุข เป็นกับตะเกียง ดวงดาวในฟ้า ไปดินไม่ไกล ได้พบธรรมชาติในใจแสง ดวงดาวในฟ้า ไอดินไม่ไกล ได้พบธรรมชาติ ในใจแสง
ของขายเต็มไปหมดเลย
เอานี่ไป3 ถุงเลย เอาไปจ่ายที่ระบบ
เปิดตั้งแต่8 โมง ถึง5 โมงครับ ว้าว เราเข้ามาถึง หรือคอยาวแล้วครับ ไม้เกี้ยไม้เกี้ยชาวแคมป์ รู้จักกันดี
เที่ยวไหนก็ได้ เต้นกับตะเกียง อุดหนุนชวนชาวบ้านกดไลค์ให้ด้วย ท่องเที่ยวไปตาม
ว้าว
สายลมหมอกน้ำตก ธรรมชาติสวยงามคุ้มเขากับแสงจันทร์ ดวงดาวในฟ้า ไปถึงไม่ไกล ได้พบธรรมชาติในใจมีแสงเดินตามทางนี้ ปล่อยใจให้หาย ชีวิตที่เข้าใจ
ใบเท่าไหร่อะครับ
อยู่กับธรรมชาติ
<laughs> Custom handmade เลยนะ <laughs> อาคูอ่ะ
ต้องให้คุณป้าเล่นให้ฟังหรือเปล่า ต้องให้คุณยายเล่นให้ฟังหรือเปล่าคะ
คุณจะได้ฟังหน่อยครับ ว้าว ว้าว อย่างเท่
เพราะมากค่ะ
<laughs> เมื่อกี้เห็นคุณยายเล่นอยู่เมื่อกี้นี้
อ่า ต้องให้เหมือนต้องใส่ชุดที่นี่ด้วย
ใช่ อายุเท่าไหร่แล้วครับคุณยาย
76
โอ้76แล้ว
อยู่เยอะแล้ว
คุณยายอายุ76มาอุดหนุนคุณยายได้นะคะ
โอ้โหเป็นไงรายงาน
อ่า
แปลง
แล้วเล็งยังไงครับ
ได้พบธรรมชาติในใจมันแสน
ได้ไหมคะ
อ๋อเล็งปลายนะครับ
เดินตามทางนี้ ปล่อยใจให้หาย
โอเค
ชีวิตที่เข้าใจ
เป้าไหนดีอ่ะ
ธรรมชาติ
3 ดอก 10 บาทนะ เฮ้ย เกือบแม่น ใช่ไหม
น้องเขา
ตอนยิงคนยิงเยอะไหมลูก
สัมผัสโดยตรง หมอกน้ำตกสวยใจผู้กัน
พี่จับถูกไหม
เต้นกับตะเกียง
เฮ้ยเข้าด้วยไม่รู้ว่า
ดวงดาวในฟ้า
นี่มันยิงไกลไหม
ไม่บินไม่ไกล ได้พบธรรมชาติในใจมันแสน
เขายิงมือเดียวกันไหมลูก
ดวงดาวในฟ้า
โดนแล้วนะโอ้ยพี่สุดยอดเลย
ไอดิน
<laughs>
ได้พบ
มาอุดหนุนน้องๆบ้างนะคะอ่ะ
อ่ะ ใช่มาอุดหนุนน้องๆครับ
ค่ะ
3 ดอก 10 บาทเอง เอาตังค์ให้น้องก่อน
มีแบงค์50อยู่ในนี้หยิบเลยค่ะ ให้น้อง
3 ดอก 10 บาทอ่ะลูก
น้องบอกว่า
อ่ะไม่ให้เลย
ค่ะ น้องบอกว่าไม่ค่อยมีคนมายิงเลย
ใช่ไม่ค่อยมีคนมายิง
ค่ะเราก็อุดหนุนเขา
เรียกเขาเยอะๆเรียกเยอะๆเขามาเรียกเยอะๆให้ไปแล้ว
<laughs> ให้ทิปน้องด้วย อืม